ซื้อเลยนะออกแน่ฮาย อาภาพรรถหรู BMW ยางแตกกลางถนนแอบซ่อนเลขทะเบียนแฟนหวยตามหามีคนมาบอกแล้วข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูลูกทุ่งดังฮาย อาภาพรซึ่งรถหรู BMW ประสบเหตุยางแตกกลางถนนนะคะขณะกำลังกลับจากคอนเสิร์ตที่เมืองทองธานีค่ะโดยช่อง TikTok ได้โพสต์คลิปลูกทุ่งดังบอกว่าโดนตะปูด้วยหรือว่าตรงนั้นคนวางยาเราเห็นไหมเราเป็นคนมองโลกในแง่ดีแต่งานนี้มีแต่คนถามหาเลขรถนะคะซึ่งฮาย อาภาพรก็บอกว่าซื้อเลยนะงวดหน้าออกแน่ๆโดยมีการเปิดเลขทะเบียนให้เห็นเพียงตัวเลขท้ายเลขสามท่ามกลางแฟนๆเข้ามาขอถ่ายรูปด้วยจำนวนมากค่ะขณะรอเปลี่ยนยางรถนะคะขณะที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์ถึงเลขทะเบียนรถ BMW ว่าทะเบียนรถพี่ไฮคันนี้ห้าสามห้าสามค่ะซึ่ง TikTok เจ้าของช่องก็เข้ามาบอกว่าเก่งมากครับงวดนี้อย่าลืมกันนะคะห้าสามห้าสามค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ